สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกท่านเลยนะครับ ผมก็กลับมาพบกับช่อง Fun Fishing กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จะมา แชร์ดีกว่านะครับ มาแชร์กันนะครับ ก็ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการใส่น้ำมันจาระบีตรงส่วนต่างๆ ตรงไหนบ้างของรอกสปินนิ่งนะครับ ตอนนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรอก Shimano Stradic นะครับอ่านะครับรอก Shimano Stradic ให้นะนะครับ ดูว่าเวลาเราไปตกปลาเนี่ยคือตกน้ำจืดเนี่ยผมก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราไปตกน้ำเค็มเนี่ย อาอาจจะต้องดูแลรักษารอกสปินนิ่งกันหน่อยนะครับผมจุดไหนเราควร หยอดน้ำมันจุดไหนควรอ่ะ หยอดหรือว่าเติมจาระบีนะครับผมก็ ผมก็จะมีพวก ผลิตภัณฑ์นะครับ ของอันนี้จะเป็นของ Shimano นะครับ ก็จะเป็นจาระบีนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันนะครับ น้ำมัน อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันเหมือนกันนะครับ ใช้หยอดลูกปืนหรือจุดที่มันเสียดสีนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวจาระบีก่อนนะครับจาระบีตัวนี้เนี่ย อ่ามันเป็น ความหนืดนะครับ ความหนืดต่ำนะครับ เดี๋ยวจะให้นานาดูนะครับ ความหนืดต่ำเป็นยังไงนะครับ อ่านะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะยืดยืดนะครับ ยืดยืดเห็นไหมครับ อ่าครับ ยืดยืดนะครับ เอาไว้ใส่กับส่วนที่มีการเสียดสีนะครับ เสียดสีนะครับ เพื่อให้ชิ้นส่วนเนี่ย ไม่ให้โลหะเสียดสีกับโลหะนะครับ ลดการเสียดสีนะครับ ระหว่างโลหะกับโลหะนะครับ ผมก็จะใช้จาระบีประมาณความเหลวประมาณนี้นะครับ ความเหลวประมาณนี้ ส่วน น้ำมันนะครับ น้ำมันเนี่ย น้ำมันผมก็จะใช้ หยอดลูกปืนนะครับ เดี๋ยวผมเขย่าให้นานะดูนะครับว่า ความข้นเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับ เนี่ยครับขวดทางซ้ายมือผมขวดเล็กนะครับ ก็จะ มีความข้นที่มากกว่านะครับ ส่วนทางขวามือเนี่ยมีความข้นที่น้อยกว่านะครับ เนี่ยมันมันจะขยับมากกว่าตัว ขวดทางซ้ายนะครับ นี่ครับทางซ้ายทางซ้ายนี่เป็นจาระบีของของไดว่านะครับอ่าของไดว่าแต่ว่าขวดมันแตกไปแล้วผมก็ถ่ายใส่ขวดอื่นนะครับ อันนี้ก็ ผมไม่แน่ใจว่าของอะไรซื้อมานานแล้วนะครับ แต่ว่ามันบอกว่าเป็น อ่าสำหรับ bearing oil นะครับสำหรับลูกปืนนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ จุดแรกนะครับที่เวลาผมไปตกปลาเนี่ยผมจะหยอดเนี่ยก็คือจุดนี้นะครับนี่นะครับอ่าจุดข้างในเนี่ยนะครับนี่ครับข้างในนี่ครับระหว่าง ที่ผมเอาปลายเหล็กแหลมชี้ไปเนี่ยครับผมก็จะใช้ด้วยการอ่ะ หยอดน้ำมันนะครับที่มีความหนืดนะครับความหนืด ความหนืดความข้นนะครับ มากหน่อยนะครับ หยดเข้าไปสักประมาณหนึ่งหยดนะครับ เต็มที่หยดหนึ่งครับ เพราะถ้ารอกเราใช้ทุกวันเนี่ย เราก็หยดไปนะครับ แล้วก็ ปั่นนะครับ หนอบให้มันหมุนหมุนให้จารบีเข้าไปทำงานนิดนึงนะครับให้น้ำมันนะครับ เข้าไป ทั่วๆนะครับ ข้างในนะครับ ก็อ่ะได้ละหนึ่งจุดนะครับ ผมหนึ่งจุดอ่ะจุดต่อไปนะครับจะเป็นเกลียวนะครับ เกลียวของรอกนะครับ รอกแขนหมุนนะครับ เกลียวของแขนหมุนเนี่ย ผมก็จะใช้จารบีนะครับชโลมตรงนี้นะครับ นี่ครับชโลมไว้นะครับ ป้ายๆไว้นะครับ เพราะว่า เวลาเราหมุนเนี่ย เราไม่รู้ครับว่าบางทีเราหมุนรีบๆเนี่ย มันก็ พวกเหล็กต่างๆ มันเกลียวนะครับ มันอาจจะแบบ ทำให้มันฝืดได้นะครับ เราก็ใช้โดยการป้ายๆนะครับ ป้ายเข้าไปนะครับ นะครับ เพื่อลด การกินของเนื้อเหล็กด้วยกันนะครับ นะครับ อ่ะต่อนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นนะครับ จุดอ่า ลูกปืนนะครับ ลูกปืนนะครับ อันนี้ก็นานาก็น่าจะรู้กันนะครับ หลายคนแล้วนะครับ ผมก็จะใช้พวก อ่า bearing oil นะครับ bearing oil หยอดเข้าไปนะครับ นี่ครับ ก็ถ้าใครมี ขวดที่ หยอด ลูกปืนนะครับ ก็หาที่เป็นแบบเป็นปลายเหล็กอย่างนี้นะครับ มันจะ สอดเข้าไปในซอกเล็กๆได้ง่ายนะครับนะครับผมก็หยดไปนะครับ ประมาณหนึ่งหยดนะครับ หนึ่งถึงสอง หยดนะครับ อ่านะครับ แล้วก็ปั่นนะครับ ปั่นให้ โรเตอร์มันหมุนนะครับ ให้ให้เฟืองมันหมุนนะครับ เพื่อให้น้ำมัน เข้าไปนะครับ ในลูกปืนนะครับ ทำทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็หยดไป ประมาณสองหยดนะครับ แล้วก็ปั่นหมุนโรเตอร์นะครับ อ่านะครับ เรียบร้อยนะครับผม อ่ะจุดต่อไปนะครับ ผมก็ จุดต่อไปเนี่ยจะเป็นจาระบีนะครับ ผมจะใส่นะครับ อ่าเดี๋ยวขอไม่แกะแล้วกันนะครับ ก็คือข้างในเนี่ยโรเตอร์ที่เป็น แขนกว้านตัวนี้นะครับ ข้างในเนี่ยมันจะมีเวลาเราใช้งานรอกเนี่ย มันจะ จุดเนี้ยมันจะทำงานตลอดนะครับ เวลาเราเปิดปิดหน้ารอกนะครับเนี่ยครับ ด้านในมันจะ มีการเสียดสีกันนะครับ เราก็ผมก็จะใช้นะครับจาระบีตัวนี้ครับ ความหนืดต่ำเนี่ยก็ป้ายทั้งสองฝั่งเลยนะครับเนี่ยครับข้างในนะครับตัวนี้นะครับ ผมก็ป้ายไปนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ จุดต่อไปนะครับ จุดต่อไปเนี่ยมันอยู่ด้านในนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นสปริงนะครับ สปริงเปิดปิดหน้ารอกด้านในนะครับเนี่ยครับมันจะยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงตามที่เราเปิดปิดหน้ารอกนะครับ ข้างในนี้นะครับนะครับ ผมก็จะทำการนะครับ หล่อลื่นโดยใช้นะครับ จาระบีตัวนี้เหมือนกันนะครับอ่าข้างในนี้นะครับ และก็จุดต่อไปนะครับผม ที่ สำคัญที่สุด ของรอกสปินนิ่งนะครับบริเวณภายนอกนะครับก็คือจุดนี้เลยครับ line roller นะครับ line roller ของรอกสปินนิ่งนะครับ ตรงเนี้ยจริงๆแล้วมันสามารถหยอดได้ทั้งหมดสามจุดนะครับ มีจุดนี้นะครับด้านฝั่งหัวน็อตนะครับแล้วก็ข้างใน line roller นะครับทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับซ้ายขวานะครับแล้วก็จุดนี้นะครับตัวที่เสียบเข้าไปนะครับถ้าเป็นรอก shimano เนี่ยเวลาเราถอดมาเนี่ยตัวนี้มันจะหลุดมาทั้งชิ้นนะครับตรงนี้เราก็สามารถ เอาจาระบีป้ายนะครับ ป้ายข้างในนะครับมันจะเป็นแกนน็อตนะครับป้ายเข้าไปนะครับฝั่งนี้นะครับตรงหัวน็อตเกลียวด้านในเราก็ป้ายจาระบีนะครับนิดหน่อยนะครับป้ายเข้าไปนะส่วน ข้างใน line roller นะครับถ้าเป็น roller ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับเราก็จะใช้โดยการเอาจาระบีป้ายนะครับส่วนลูกปืนด้านในเนี่ยเราก็จะใช้โดยการใช้น้ำมันนะครับหยอดลูกปืนนะครับน้ำมันตัวนี้นะครับ หยอดลูกปืนได้นะครับนะครับป้องกัน line roller โดนน้ำเค็มนะครับและก็ลดการสะสมของขี้เกลือไอ้น้ำเค็มด้วยนะครับ อ่ะนะครับ ส่วนจุดต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม จุดต่อไปนะครับถ้ารอกที่มี ฝาเบรกที่มีซีลยางกันน้ำนะครับผมก็สามารถเอาจาระบีเนี่ยผมป้ายไว้แล้วนะครับป้ายรอบๆนะครับอ่านะครับป้ายรอบๆไว้นะครับ แล้วก็ จุดต่อไปนะครับผมจุดนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงแกนนะครับแกนชักขึ้นชักลงตรงนี้นะครับผมนี่นะครับตรงนี้นะครับก็ ผมก็จะหยอดน้ำมันความหนืดต่ำนะครับตัวนี้นะครับ ก็หยอดเข้าไปนิดนึงนะครับประมาณ หนึ่งหยดนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันพอแกนรอกมันชักขึ้นชักลงนะครับเดี๋ยวมันจะเข้าที่ของมันเองนะครับผม ก็เพิ่มความ smooth ให้กับ อ่าเวลาเราหมุนรอกนะครับอ่านะครับแล้วก็ ช่วยรักษานะครับแกนของเรานะครับ ไม่ให้มันเสียดสีกับชิ้นส่วนอื่นนะครับ อ่านี่นะครับผม ก็ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับผมที่ผมเอามาแชร์นะครับอาจจะมีน้าๆทำเป็นแล้วนะครับหรือว่า มีน้าๆที่ อ่า มีจุดที่จะดูแลรักษารอกมากกว่าของที่ผมเอามาแชร์ก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผมอ่านะครับ ถ้ามีใครที่มีจุดมากกว่านี้ก็สามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับส่วนภายในเนี่ยเราก็ มีน้ำมันหล่อลื่นเฟืองอะไรอยู่แล้วภายในนะครับผมอันนี้นะครับเราเน้นแต่ภายนอกเวลาเราออกไปตกปลานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมเอามา แชร์นะครับ แชร์แชร์กันนะครับ ก็ ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็รอกของเราบางทีเราซื้อมาราคาหลายพันนะครับ ก็อยากจะเก็บรักษานะครับรอกของเรา ให้อยู่กับเราไปนานๆให้มัน ให้มันสึกหรอน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ นะครับ ก็ต้องดูแลรักษากันไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ และกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ